สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้เก๋มาอยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวอยุธยากัน เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย ทีมงานวันอาทิตย์สีแดงเนี่ยกำลังจะมีไปปั่นจักรยานที่อยุธยาโดยนั่งรถไฟฟรีด้วยนะขอบอก <laughs> แล้วพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยก็จะมาดักตามทางขึ้นรถไฟไปเที่ยวอยุธยาด้วยกันติดตามดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขบวนเนี่ยจะเริ่มต้นกันอยู่ที่หัวลำโพงนะคะ เพื่อไปอยุธยา แต่ว่าเนื่องด้วยเนี่ยเก๋ติดไปงานเดินแบบที่อิมพีเรียลเลยแวะมาขึ้นกลางทางที่ดอนเมือง และพี่น้องเสื้อแดงนะคะ ทุกท่านที่อยู่ตามรายทางเนี่ยก็จะมาแวะกันแต่ละสถานีเพื่อรอขึ้นขบวนเดียวกันไปพร้อมกัน วันนี้เห็นว่าขบวน 211 ค่ะ ใครจะแทงหวยลองดูนะ และแล้วนะคะ ขบวนรถไฟก็มาถึงค่ะ รถไฟไทยเนี่ยดังถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างแต่มาแล้วนี่ ตอนนี้เก๋ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ขบวน 211 เต็มไปด้วยเสื้อแดงเต็มเลยค่ะแน่นเอียดแน่นเอียด
ไปเจาะไปคุยให้ลืมไปไหนไปกัน ก็ติดพันคนไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวกันเถอะเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป
สวัสดีค่ะพี่หนูลิง วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันคะพี่
วันนี้เรามายึดรถไฟครับ แต่ว่าไม่ได้ไปได้เสือนะครับ วันนี้เรามา ยึดรถไฟเพื่อจะไปอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
แล้วกิจกรรมที่อยุธยามีอะไรมั่งคะ
กิจกรรมวันนี้ก็จะไปผูกผ้าแดงที่ สะพานปรีดีพนมยงค์แล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านอาจารย์ปรีดี ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญใน ประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ อภิวัต นะสถาปนาระบอบประชาธิปไตย 2475 แล้วก็อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองประวัติศาสตร์เพราะว่ามันเคยเป็นเมืองหลวงเก่ามาก่อน เราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเขาเรียกอะไรความขัดแย้งของคนในชาตินะว่าจะจัดการเรื่องอย่างนี้ยังไง เดี๋ยวก็ไปพูดคุยกันที่โน่น
ค่ะ แล้วไงเดี๋ยวคอยติดตามกิจกรรมกันนะคะขอบคุณนะคะพี่
โอเค
ตอนนี้นะคะขบวนรถไฟจากกรุงเทพก็มาถึงอยุธยาเรียบร้อยแล้ว พี่น้องชาวอยุธยามาต้อนรับเยอะมากขอบอก และตอนนี้ค่ะขบวนกำลังจะเริ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่ต่อไปบึงพระรามกันนะคะ ติดตามค่ะ
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน
ตอนนี้เกำลังจะทำอะไรคะพี่
เป็นการปั่นจักรยานที่แปลกมากเพราะว่าปั่นจักรยานท่ามกลางสายฝนนะครับ
เป็นไงคะพี่น้องเสื้อแดงมาต้อนรับ
โอ้โหอลังการ มากันเต็มเต็มสถานีรถไฟครับแล้วก็มากันวันนี้เต็ม ขบวนยึดขบวนจริงๆ
5 โบกี้เต็ม
7 7 7
5 เต็ม 7โบกี้
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป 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 ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเงี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไป ไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บแกจะพาไป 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 Come on ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะ
ครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ เสื้อแดงนะครับ ขอเชิญเข้าลานด้านในเลยนะครับ จะได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ
พอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บแกจะพาไป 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 กิ๊บแกจะพาไป
หลังจากที่เราปั่นจักรยานไปผูกผ้าที่สะพานปรีดีนะคะเราก็มาอยู่ที่จุด
ท่านเจ้าของรถชอช้างงองู
บึงพระรามนี้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มกิจกรรมเล็กค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าจะทำกิจกรรมอะไรกันต่อ
1704 กรุงเทพมหานครช่วยขยับรถให้รถไม่เสียหน่อยนะครับ
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลง
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมวันอาทิตย์สีแดงในวันนี้ พี่น้องจากกรุงเทพก็ว่าเยอะแล้วนะคะพี่น้องชาวอยุธยาเนี่ยเยอะกว่าอีกค่ะน่ารักกันจริงๆเลยนี่และยังไงเนี่ยคอยติดตามกิจกรรมกันว่าเราจะมีอะไรกันต่อแล้วกันนะคะวันนี้กิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้บายค่ะ
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่
พี่น้องคะตอนนี้เนี่ยเก๋เจออาวุธสงครามร้ายแรงของสอช.ที่เขาประกาศว่านี่คือผู้ก่อการร้ายค่ะดูเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่อาวุธผู้ก่อการร้ายอะค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ไปด้วยนะเว้ย นี่อาวุธผู้ก่อการร้าย นี่คืออาวุธสำคัญ นี่แหละ
สุดยอดครับอันนี้
ยอดนะคะ
กลัวหมดแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะอาวุธร้ายแรงมากอานุภาพทำลายแรงสูงมากค่ะ
ระยะหวังผลนี่ 20 เมตรครับได้เต็มๆเลยครับ
เมตร
20 ครับ
ยิงทหาร
20 เมตรแน่ๆเลยครับต้องเข้ามาใกล้ๆพวกผมนะครับ ถ้ามาซุ่มยิงนี่สู้ไม่ได้ครับ
นี่หลุดมาจากวัดปทุมธาราม นี่คือเสียงจริงตัวจริงนะคะ นี่คือแนวสุดท้ายรอบที่ผ่านจากวัดปทุมค่ะ ของจริงค่ะ
เย้